สวัสดีครับวันนี้ช่อง Funny นะครับ The Funny Reaction นะครับวันนี้ ตัวอย่าง The Marvel นะครับมาแล้วนะครับโอ้โหก็กัปตัน Marvel ภาค 2 นั่นแหละนะครับแต่ภาคนี้ใช้ชื่อว่า The Marvel นะครับจริงๆเนี่ยตัวหนังตอนแรกจะเข้าฉายเดือนกรกฎานะตามกำหนดเดิมแต่ว่า เห็นว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะหลายเรื่องของ MCU ก็เลื่อนไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายนนะก็ปลายปีเลยนะจากกลางปีโอเคก็ วันนี้ตัวอย่างก็มาเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับแต่ผม ไม่เห็น <laughs> ก็มัวทำอย่างอื่นอยู่เล่นเกมอยู่เอาง่ายๆเลยยอมรับตามตรง เพิ่งมาเห็นที่หลังก็เลยอาจจะทำช้าไปนิดนึงนะแต่จะตัดลงเดี๋ยวนี้แหละจะตัดลงคืนนี้แหละโอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโอเคจริงๆเหมือนเป็น teaser มากกว่านะเพราะว่าปกติในตัวอย่างหนังต้อง2 นาทีกว่านะครับแต่คราวนี้อันนี้แค่1 นาที 55 วิเองนะ โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะ เริ่มมาก็
What the hell are you doing?
โอ้นิกฟิวรี่
Entering the jump point perimeter. Gonna get you some readings, Fury.
กัปตันแรม โบ
Hello? Hello?
เอา
Captain Rambeau?
โดนไปไหนเนี่ย อ๋อ
Is this an Avengers test?
นี่สอบเป็นอเวนเจอร์เหรอ
Where's Captain Rambeau?
เดี๋ยวนะ ฮะ
What the?
อ๋อโอเคพอจะ get แล้ว เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกัน
We're looking for Kamala Khan.
Okay, so our powers are entangled. I can manipulate light energy, and you...
I could totally show you.
No! No, not again! Hi.
Where's our daughter?
Wherever you were.
เอ้ยน่าดูอ่ะ โอ้โหอยากดูอ่ะ เฮ้ยแมวเต็มเลย เอ้า
We're a team.
ทำไมไม่สู้กันเองอ่ะ
Oh, no, we're not a team.
We're not a team.
8 พฤศจิกายนนะครับ โอ้จบแล้วนะครับโอ้โหตัวอย่างสั้นไปหน่อยนะ เสียดายนะอยากให้สัก2 นาทีกว่าๆจะดีกว่านี้นะครับ โอ้น่าดูมากนะครับน่าดูมากเลยนะครับ อยากดูละ เดี๋ยว ก็ <laughs> ตอนแรกผมก็งงนะ เอางี้ดีกว่า สำหรับหนังเรื่องนี้นะ ต้องดูซีรีส์ WandaVision แล้วก็ซีรีส์ของMiss Marvel ด้วยและจะ อาจจะเข้าใจมากกว่านี้จะอินมากกว่านี้นะครับจริงๆ Marvel มันก็แทบจะ เป็นไปได้ก็คือต้องดูหมดทุกเรื่องอยู่แล้วนะ <laughs> ในจักรวาล ก็ตัวละคร เนี่ยครับผู้หญิงคนนี้ นะ โมนิก้าแลมโบก็ จริงๆอ่ะคนนี้เป็นเด็กเคยออกแล้วในกัปตันมาเวลภาคแรกเพราะว่ากัปตันมาเวลเนี่ย จริงๆอ่ะ จะอยู่ในยุค 90 ใช่ไหมเหตุการณ์ที่ไม่ปัจจุบันอ่ะเอาง่ายๆเป็นการย้อนอดีตคล้ายๆกับกัปตันอเมริกาอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างแล้วก็อย่างGuardian of the Galaxy Volume 2 ที่ จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในปี 2014 แต่หนังในฉาย 2017 ก็คือ เหตุการณ์เนี่ยห่างจากภาคแรกแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับ ในเรื่อง Guardian นะโอเคมันจะมีอยู่หนังที่เรื่องไงไทม์ไลน์ไม่ตรงกับปีของชีวิตจริงอ่ะ มันจะเป็นการย้อนไปซึ่งกับมาเวลทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ดีก็เป็นอย่างนั้น แล้วแน่นอนว่าพอยุค 90 เนี่ย มันก็ตั้งแต่โอ้โหหลายคนยังเด็กอยู่เลยอ่ะถ้า Avenger หลายคนอ่ะเด็กแน่นอนนะ ซึ่งโมนิก้าแลมโบก็คือลูกสาวให้ทุกคนจำกันได้นะลูกสาวของ แม่เขาชื่ออะไรผมลืมแต่ว่าเอาเป็นว่าแลมโบนี่แหละคือ เป็นเพื่อนกับกัปตันมาเวลอะถ้าใครเคยดูกับมาเวลภาคแรกน่าจะจำได้กันอยู่แล้วยิ่งถ้าใครเป็นแฟนมาเวลแล้ว อันนี้มาดูก็ <laughs> รู้กันอยู่แล้วผมก็คง อาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรนะครับอันนี้ก็พูดไว้เผื่อ ใครที่อาจจะไม่ get นะทีนี้ไม่รู้ว่า แต่ทีนี้พอไปปัจจุบันใช่ไหมโมนิก้าแลมโบเนี่ยคือคนที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็โตแล้วไงแล้วแต่เราเขาก็จะได้ออกไปแล้วในซีรีส์ WandaVision นะทุกคนจะได้เห็นแล้วที่ให้ไปทำภารกิจในเมืองเวสต์วิลล์อ่ะไม่รู้ว่า ทำภารกิจอะไรกับนิกฟิวรี่นะคือ เอาเป็นว่าออกนอกอวกาศอ่ะเพราะว่านี่มันก็แค่ตัวอย่างอ่ะก็ ตีความอะไรไม่ได้มากมายนะครับแต่นิกฟิวรี่นี่หายไปนานเลยนะโหไม่ค่อยได้ออกเลยนิกฟิวรี่คือหายวับไปเลยนะแต่ว่าก็จะมาปรากฏเรื่องนี้แต่ก่อนเรื่องนี้ก็จะ มาออกในซีรีส์เรื่องนึงก่อนนะเพราะว่าเรื่องนี้ฉายพฤศจิกาใช่ไหมซีรีส์ อะไรนะSecond Invasion เป็นเกี่ยวกับอะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยอันนี้ผมไม่ได้แบบ ละเอียดขนาดนั้นนะเราก็จะได้ดูนิกฟิวรี่กันในเรื่องนั้นก่อนนะครับในซีรีส์เรื่องนั้น แล้วค่อยมาเห็นในทีในกัปตันมาร์เวลภาค2นี้ ซึ่ง พอมอนิก้าแรมโบเนี่ยกำลังจัมป์โอกาสมาใช่ไหมมาหานิกฟิวรี่เนี่ยมันกลายเป็นกามาลาข่านเฉยเลยนะกามาลาข่านก็คือมิสมาเวลในเรื่องซีรีส์ของมิสมาเวลนะครับ ก็ที่หลายคนเขาวิจารณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะซีรีส์มิสมาเวลแต่เพราะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกโอเคเลยนะผมก็ ไม่ได้อะไรนะครับรู้สึกชอบไปแหละเอาจริงๆโอเคสงสัย ก่อนหนังเข้าฉาย อาจจะต้องไปย้อนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์มิสมาเวลมันเพราะว่าผมพอจะรู้เรื่องรู้พล็อตเรื่องมาก่อนนั่นแหละเห็นอ่านมาก่อนแล้วว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องแบบเนี่ยผู้หญิง3คนเนี้ยระหว่างเนี่ยกัปตันมาเวลมิสมาเวลแล้วก็มอนิก้าแรมโบเนี่ยจะ เหมือนกับว่าสลับที่อยู่กันอะอยู่แบบอยู่ดีก็สลับแบบเหมือนกับว่า มันพลังสักอย่างอันนี้ ต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ได้เรียนนะอย่างที่ผมบอกเลยผมก็จะบอกทุกคลิปนะเวลาที่ผมมา reaction ผมก็ จะแค่ reaction แล้วก็พูดคุยไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาแฟนหนังนะครับจะไม่ได้แบบว่าเป็นข้อมูลแน่นอะไรอย่างนั้นนะครับ เราแค่พูดไปตามแบบ ในฐานะที่เป็นแฟนหนัง ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ น่าจะก็รู้สึกตลกดีนะก็ฮาดีถ้าเกิดดูไปเรื่อยๆแบบ <laughs> สู้กันอยู่ดีก็ย้ายไปอ่ะแล้วอย่างฉากนี้ใช่ไหม ฉากกัปตันมาเวลเนี่ย ที่โผล่มาในห้องของกามาลาข่านเนี่ย มาเราเห็นแล้วนะในซีรีส์ ตอนท้ายของซีรีส์มิสมาเวลเราเห็นกันแล้ว ว่า เนี่ยแครอนเดนเวอร์เนี่ยกัปตันมาเวลโผล่มาไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้ แล้วนี่นิกฟิวรี่ก็ไปหาด้วยนะ นิกฟิวรี่กับมอนิก้าแลมโบนะมาหากามาลาข่านที่บ้านเลยด้วยโอ้นี่พวก พ่อแม่ของกามาลาก็ มาต้อนรับมีออกมาครบเลยนะแล้วแบบกามาลาข่านเนี่ยคือ เป็นเด็กผู้หญิงที่ว้าวไม้ตก โอเคมีคอนเทนต์ระหว่างคลิปแล้ว โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ๋อ ก็กามาลาข่านเนี่ยนะ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบก็เป็นเด็กคนนึงอ่ะเป็นเด็กวัยรุ่นคนนึงเป็นเด็กม.ปลายเองก็ คลั่งไคล้ กัปตันมาเวลแครอนเดนเวอร์นะครับซึ่งแน่นอนต้องจากนิกฟิวรี่ด้วยแบบ <laughs> ก็แบบแฟนอเวนเจอร์นั่นแหละประมาณนี้นะแล้วพอมาเจอนิกฟิวรี่แน่นอนว่าต้องดีใจมาก ครับ ตอนแรกคุยกับนิกฟิวรี่ก็บอกว่าเอ้ย จะมาสอบเป็นอเวนเจอร์เหรออะไรอย่างงี้นะ ก็น่าดูดีนะน่าดูดีแล้วก็นี่โอ้โห ยังอยู่นะทั้งที่ถ้าตามเวลาในเรื่องน่ะผ่านไปเป็น 20-30 ปีแล้ว น้องกรูด ไม่ใช่กูดต้นไม้ I am Groot นะไม่ใช่ ไอ้เจ้านี่นะ ไอ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะแต่ว่ามันชื่อเหมือนคล้ายๆกันนี่แหละ <laughs> กูดแมวนี่แหละจากกัปตันมาเวลภาคแรกใครก็น่าจะรู้กันดี แต่ว่ามีสู้กันเองด้วยนะตอนท้ายของตัวอย่างอ่ะเนี่ยสู้กัน3คนอ่ะไม่รู้สู้กันทำไมนะอาจจะ ผมคิดนะอาจจะไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่ตัวจริงน่าจะสู้กันเฉยๆมันน่าเป็นภาพหลอก อันนี้ ผมไม่คิดว่าสู้กันเองอ่ะผมไม่คิดว่าใช่อยู่แล้วมันไม่มีเหตุผลเลย ผมนึกไม่ออกไม่รู้นะอันนี้เดานะ โอเคครับประมาณนี้นะครับมา reaction สั้นๆแล้วก็พูดนิดหน่อยนะมันพอดีมันน่าดูมากนะก็เลยมา วิเคราะห์สักนิดนึงแล้วกันแต่อาจจะไม่ได้เป็นสายข้อมูลอะไรมากมายนะครับ โอเคชอบเลยกดไลค์กด subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ตามเพจ Facebook The Funny ด้วยนะครับก็จริงๆนะ วันนี้ผมไปดูมาริโอมา หนังเรื่องมาริโอการ์ตูนเรื่องมาริโอแล้วจริงๆอ่ะกะจะกลับมารีวิวนะครับแต่ว่าตัวอย่างกัปตันมาร์เวลมันดันมาก่อนก็เลย reaction ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวคลิปมาริโอค่อย รีวิวพรุ่งนี้แล้วกันนะโอเคส่วนนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ